สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel Bikbenlee เช่นเคยครับ วันนี้เวลาเดิมเลย ตี 4นะฮะ เรียกรถไปสนามบิน ผมจะไปมะนิลาฟิลิปปินส์นะฮะ ภรรยาผมเขาซื้อ Global package ของ SMtown ป่ะ
ใช่
ไปดูคอนเสิร์ตวง Riize
ใช่
มีใครรู้จักวง Riize บ้าง
เย้ อุปกรณ์ติ่ง
ก็จริงๆไปแค่ 3 วันนะ แต่ว่าดูกระเป๋าก่อน
<laughs> มันคือ
ปุ้ม
แต่งตัวไงไม่มันสองคนเปล่า
ถ้าดู ของผมนี่ ปึ้ง ผู้ชาย ปึ้ง ผู้หญิง ปึ้ง มาถึงสนามบินเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้เวลาประมาณ ตี 4:30นะ เครื่องเราออกประมาณ 7 โมงเช้า วันนี้บินกับอะไร การบินไทย รอเครื่องออกนะ เที่ยวนี้เราโดยสารโดยการบินไทยนะ ก็คือ เดี๋ยวระหว่างนั่งเครื่องน่าจะได้ ดูหนังกันบนเครื่อง เดี๋ยวตัดภาพไปมะนิลาเลย yes ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ฟิลิปปินส์แล้ว อยู่ที่สนามบินนิหน่อย สนามบินชื่อว่านิหน่อย น่ารักมากเลย นะฮะแต่ว่าไม่นิหน่อยนะ
ใหญ่มาก
<laughs> นะฮะคนเยอะมาก ตอนนี้เรากำลังเดินไปเอารถที่เราเช่าไว้นะ จริงๆแล้วฟิลิปปินส์เนี่ยผมเคยมารอบหนึ่ง แต่รอบนั้นที่มาทำงานนะฮะ เป็นช่วงซีเกม ซึ่งตอนนี้เป็นรอบที่ 2ที่ผมมาแล้ว รอบนี้คือมาติดตามภรรยามาดูคอนเสิร์ต ตอนนี้เราอยู่เทอร์มินอล3ออกจาก ศุลกากรมา เราก็เลี้ยวมาทางขวามือนะ ตรงมาประมาณสัก100 เมตร ไม่เกินเนี้ยนะ ก็จะเจอจุดบริการเช่ารถนะครับ
The coding car. But for moving from 10 a.m.
10 a.m.
until 5 p.m.
until 5 p.m. Is that okay? That's alright.
Yeah, they will explain later regarding that to your question.
Oh, okay. Thank you very much.
All right.
<laughs> เราตอนนี้เรากำลังเดินไปเอารถ นะ
By the way, sir, the car that will shuttle to you, that is their rented car.
โอเคโอเค
Yeah, they will give you to.
โอเค
We have a driver to pick you up here, and then you will go to our office.
อ๋อ เราจะนั่ง shuttle bus ไปนะครับออฟฟิศฟรี
This is your second time here?
Yeah, my second time.
All right.
เลยครับ ตอนนี้เราขึ้นมาบนรถแล้วฮะ ก็คือเป็นรถของทางบริษัทเช่ารถนะครับเขามารับเราที่สนามบินแล้วก็ เดี๋ยวเขาจะพาเราไปส่งที่ออฟฟิศ นะครับ เพื่อทำเรื่องการเช่ารถ ซึ่งรถคันนี้แหละที่เราได้แหละ ใครที่สงสัยเรื่องการจราจรที่ฟิลิปปินส์เนี่ยนะ ก็คือ เหมือนที่ไทยเป๊ะเลย แต่ว่า จะขับฝั่งเดียวกับอเมริกา แล้วก็อันนี้คือรถสองแถวของเขาเดี๋ยวผมให้ดู เป็นอันนี้คือ symbol ของเขา
เออเออ รถแดงรถ
คือเป็นแบบว่าเป็นมะนิลาเลยอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าใครจะหาของ souvenir นะก็เป็นรถ แบบนี้ แบบชุมชนจริงๆเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ย มันก็จะเหมือนแถวบ้านเราแบบเพราะประชากรเขาน่าจะเยอะนะ แล้วก็มีรถสามล้อพ่วงข้างด้วย เหมือนตุ๊กๆอะเนี่ยครับแล้วเขาก็จะแบบนั่งพ่วงข้างกันแล้วก็แบบนั่งซ้อนท้ายด้วย ซึ่งซ้อนได้3คนนะน่าจะเหมือนกับรถกระป๋อบ้านเรา เอาคนอเมริกันมาขับยังขับยากเลย
โอ้ยคนอเมริกาขับไม่ได้อย่างเงี้ยเพราะว่าประเทศที่ขับรถแบบเนี้ยส่วนใหญ่ก็คือเลนเดียวกับไทยถูกปะล่ะ
จีนขับได้เพราะว่าจีนก็แบบนี้แต่ข้อดีที่นี่ก็คือว่าป้ายทุกป้ายเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยสำหรับคนต่างชาตินะก็จะเข้าใจง่าย เรามาถึงร้านเช่ารถแล้วอยู่ระหว่างที่เรารอเอกสารเช่ารถนะครับ ผมจะอธิบายกฎในการขับรถที่ฟิลิปปินส์ให้ฟังคร่าวๆนะ อันนี้คือกฎตารางการห้ามวิ่งรถนะ รถที่ลงท้ายด้วยเลข1กับ2ห้ามวิ่งวันจันทร์ รถที่ลงท้ายด้วยเลข3เลข4ห้ามวิ่งวันอังคาร รถที่ลงท้ายด้วยเลข5เลข6ห้ามวิ่งวันพุธ ลงท้ายเลข7เลข8ห้ามวิ่งวันพฤหัส แล้วก็ลงท้ายด้วยเลข9เลข0ห้ามวิ่งวันศุกร์ ส่วนวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย สามารถวิ่งได้ปกติเลย ก็อย่างรถคันที่เราเช่าคันนี้นะครับ ป้ายทะเบียนลงท้ายด้วยเลข6ก็คือถ้าเราวิ่งในมะนิลาวันพุธเนี่ย ไม่ได้ แต่ว่าวันนี้ก็คือเป็นวันศุกร์ถ้าเรากลับวันอาทิตย์เท่ากับว่าไม่มีปัญหาวิ่งได้ปกติ กฎหมายเนี่ยคือไม่ได้ห้ามวิ่งตลอดวันนะ แต่จะเน้นแค่ช่วงเช้าและช่วงเย็นก็คือช่วง7โมงเช้าถึง10โมงเช้าแล้วก็ช่วง5โมงเย็นถึง2ทุ่ม อันนี้คืออัปเดตปี 2026 นะ ล่าสุดเลยนะ ส่วนช่วงเวลาอื่นที่ไม่ได้พูดมาเนี่ย ก็คืออนุโลมให้วิ่งได้ แต่ว่าเราคร่าวๆประมาณนี้แล้วกัน ให้เราพอรู้ว่ารถทะเบียนอะไรเนี่ยห้ามวิ่งวันไหน ตอนนี้ผมก็กำลังกรอกข้อมูลเพื่อเช่ารถนะ แล้ว iPad เขาก็คือดันแบตหมด เขาก็เลยต้องพ่วงปลั๊กต่อไปตรงนู้น
And then, sir, here's the pie, sir. Personal accident insurance. Since you declined,
ค่า deposit ไปเท่าไหร่17,000 บาท
แต่ว่าถ้าเรารถมาคืนเราก็ได้คืน เงินจะถูกโฮไว้ก่อน
Shocking
30 วัน
Everything's good, sir.
Good good.
ลองไซส์หาของก็ผิดจำอะไรก็ไม่ได้อะแล้วเปิดถังแก๊สผิดทำไง
โอเค Stop here.
หลงทิศหลงทาง
เราจะไปกินข้าวกัน
อ่า
ล็อกรถ ตอนนี้เราก็เช่ารถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เรากำลังเดินไปจอยลี่บีร้านดังแห่งฟิลิปปินส์ มาจอรี่บี
ได้กินแล้วเดี๋ยว
เป็นไง ได้กินแล้ว
ใช่
ก็คือ จอรี่บีเนี่ยเป็นร้านที่แบบว่ามันมีเยอะมากนะ เขาเรียกผมเคยมาเมื่อประมาณ5 ปีที่แล้วอะ มันมีเกือบทุกย่านเลยนะจอรี่บีเนี่ย เยอะพอๆกับเซเว่นอีเลฟเว่นบ้านเราเลย แต่วันนี้เราเจอสาขานี้แล้ว เราจะลองกินดู ไป
ขนาดมองจาก เครื่องบินลงมายังเห็นป้ายโซลี่บีเลยอ่ะ
เห็นเหรอ
นี่แต่ไม่ใช่สาขานี้สาขาอื่นแต่มันมีเยอะอยู่มีเยอะอยู่
ใช่มันเยอะมาก แต่ไหนเราก็เจอสาขาเนี้ยอยู่ตรงบริเวณออฟฟิศเราเช่ารถแล้ว
ใช่ก็เลยไม่ต้องจ่ายค่า parking
เราก็เลยไหนๆก็มีที่จอดเรียบร้อยแล้ว
ใช่เพราะมัน 10 minutes free parking เขาเราก็รีบกินแล้วเดี๋ยวรีบไป
ใช่ จริงๆ feeling ก็เหมือนกับพวก McDonald's KFC เลยนะ เมนูก็คือข้างบนเลยนะ เมนูดังๆของเขาก็คือไก่
เราอยากกินไก่อย่างเดียว
สั่งเสร็จแล้ว ได้โต๊ะพอดี และคือเหมือนตอนแรกพลอยก็สั่งถังใหญ่เลย6 ชิ้น แต่ผมไม่แนะนำเพราะว่าเรายังไม่เคยกินเลยอะเราไม่รู้รสชาติไก่เขาเป็นยังไง <laughs> เราสั่งมาก่อน2 ชิ้นเพราะถ้ามัน ไม่โอเคอะเราก็เรียกไปที่อื่นได้ แต่สั่ง6 ชิ้นน่ะมันต้องกินให้หมดนะ
เธอไม่เคยกินเหรอโจลี่บีอ่ะ
ไม่เคยตอนที่เราไม่ได้กิน ก็มื้อแรกของเราครับเราจ่ายไปทั้งหมด 337 เปโซนะ KFC บ้านเราอะชุดไก่ผู้พันวันอังคารอะ199เลยนะ ได้ไก่ทั้ง6 ชิ้น มาแล้วฮะ เราจะมาคำนวณกันว่ามื้อเนี่ยมันเท่าไหร่นะ เราจ่ายไปทั้งหมด 337 เปโซนะ สำหรับใครที่มานะครับ 337 ค่าเงินฟิลิปปินส์ตัวย่อก็คือเปโซก็คือ PHP นะ จะไปกดผิดนะ PHP ไม่ใช่เปโซ PESO ไม่ใช่นะ PHP to ไทยบาทก็คือมื้อเนี้ยให้ทายเท่าไหร่
ก็ถ้าเกิดฉันคำนวณผิดเป็นหมื่นอ่ะนี่ก็น่า300บ้า
ใช่ไหมบอกแล้วอาหารมันถูกมาก
เออเออเออโอเคอ
คือัตอนแรกที่ไปชาร์จเช่ารถอะผมให้พลอยกดคำนวณให้
นเนี้ย
10,000ที่เขาชาร์จเราไป deposit อะเธอไปกดหน่วยไปแล้วไม่รู้ ออกมา 17,000 ไม่ใช่
เออ
มันแค่5,000 บาทที่เขาชาร์จ deposit เรา
อ๋อก็ make sense 5,000 อ่ะเออพอทั่วไปมันก็ใช้กันที่5,000ทั้งนั้นแหละเออ
ใช่ ใช่ อร่อยนะ
อร่อยจริง อร่อยกว่ามาเลยยืนยัน ว่า ถ้าจะกินให้มากินที่ฟิลิปปินส์อร่อยกว่ามาเลย
อร่อยอะ
แล้วคือทีเด็ดอ่ะมันต้องกินกับเกรวี่
คือไก่อะครับ
อันนี้คือเบอร์เกอร์ที่พี่บิ๊กสั่ง
ไม่ใช่นี่
อันนี้คือข้าว
คือไก่อะครับ รสชาติมันจะ เผ็ดเผ็ดเค็มเค็มๆนะ
อร่อย
มันจะเหมือนไก่ผู้พัน spicy ของ KFC อ่ะ มาแล้ว บ้าน เรียบร้อย ตอนนี้เราก็ขับรถนะ มุ่งหน้าไปโรงแรมเรานะ โรงแรมชื่อว่าซีด้าใช่ไหม
ใช่ซีด้ามารีนาเบย์
ซีด้ามารีนาเบย์นะครับรถเนี่ยมันจะขับฝั่งเดียวกับที่อเมริกานะ แต่ว่าการจราจรดูก็คือเหมือนประเทศไทยเลย มีมอเตอร์ไซค์มีอะไรนะ สำหรับใครที่ไม่ชินกับการขับพวงมาลัยด้านซ้ายก็ แนะนำว่านั่งรถสาธารณะ เขามี Grab มีอะไรเหมือนกันนะ แต่ว่าผมก็คือโดนบังคับให้ขับรถเลย
ไม่รู้ไงเราไม่รู้ว่าที่นี่มี Grab
เอาจริงเมื่อกี้ใจผมคิดว่าจะตกพุ่งไปฝั่งนู้น
ถ้าถนนโล่งเธออาจจะไปอ่ะบอกเลยแต่มันมีรถไง
แต่รอบที่แล้วผมเคยขับมาแล้วฟิลิปปินส์อะตอนมางานซีเกมกับบริษัทญี่ปุ่น
รถติดจ้า
ใช่ แล้วก็พวงมาลัยมันจะกลับฝั่งอันนี้หน่อย
ใช่
มันจะมาอยู่ฝั่งนี้ฝั่ง
อันนี้คือปัดน้ำฝนถนนไฟเลี้ยว
ใช่ มาอยู่ฝั่งเดียวกับรถยุโรปแล้วนี่แหละที่โดน ticket เพราะว่าผมโดนพวกนี้แหละ
อ๋อ เดี๋ยวเราต้องเลี้ยวขวา ฉันว่าสถานที่จัดงานอยู่แถวๆเนี้ยแหละ SM อะ อะไรอะ SM Mall of Asia สักอย่างอะไม่แล้วที่เนี้ยน่าจะเป็นเหมือนคล้ายๆ Impact อะเธอลักษณะแบบคล้ายๆ Impact คือที่ตัดสินใจมาดูคอนเสิร์ตที่ฟิลิปปินส์เพราะว่ามีคนเคยบอกว่ามันมาง่ายเพราะว่าสถานที่จัดอะมันอยู่ใกล้สนามบินเลยก็คือนอนใกล้ๆโรงแรมไอ้ย ก็คือนอนใกล้ๆสนามบินใช่ไหมดูคอนเสิร์ตแล้วก็ขึ้นเครื่องกลับคือไม่ต้องแบบฝ่ารถติดเข้าไปในเมืองไกลๆหรือแบบ อะไรอันตรายคือมันอยู่ใกล้สนามบินมาก เพราะจำได้ว่า โรงแรม สนามบินสถานที่จัดงาน อยู่ไม่ห่างกันเลยอ่ะอยู่ใกล้ๆกันอยู่แถวๆเนี้ย แบบ5 นาทีขับรถนะขับรถ5 นาทีถึง
จริงๆถ้าโรงแรมมาอยู่ย่านนี้อะไรนี้เดินได้นะที่สังเกตดูเนี่ย มีร้านมีธุรกิจมันจะเป็นแบบ มันจะเหมือนกับอเมริกาเลยเห็นป่ะ
แต่ฉันอยากลองไปห้างดูนะเพราะมันเป็นโอกาสเดียวที่เราจะได้เดินห้างนะ คราวนี้เหมือนจะได้โรงแรมไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าที่มาเลย์ฉันได้โรงแรม5 ดาวเลย แบบวิวแบบดีมากอยู่ติดกับตึกปีโตนัสเลยแบบสวยมาก ที่เกาหลีฉันก็ได้โนโวเทลAmbassador ก็คือ5 ดาวแต่ว่าอันเนี้ยรู้สึกว่าจะไม่ใช่5 ดาว นะ
แต่ห้างใหญ่มากเลยมั้ย ห้างนี้ก็ใหญ่
งั้นเดี๋ยวเรามาเดินห้างนี้ดีกว่าห้างอะไรเนี่ยชื่อห้างว่า
อารายา
อารายามอลส์ใช่อุ้ยห้างใหญ่นะจ๊ะเนี่ย
feeling เหมือนฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
ไม่ feel เหมือนนี่เลย แบบ
นั่นเบอร์วะ
เมกะบางนาใหญ่มาก คนที่ตั้งใจขับรถ
มันใช้สมาธิสูงนะเว้ยเพราะว่า
ระวัง สูงมาก
มันเหมือนที่ไทยอ่ะแล้วมันไม่มีเลนอ่ะแล้วมันก็ ขับ ฝั่งซ้ายต่างหากมัน ต้องโฟกัสหลายอย่าง
เออ
แล้วมันบอกให้เราเลี้ยวเข้าตรงนี้
เออจะทะลุ อย่าบอกนะว่า โรงแรมติดกับ มอลล์เลย
ด้า basement parking
ตอนนี้เหมือนมาชั้น B2 เซ็นทรัลเวิลด์ลักษณะคล้ายๆกับ เสาที่ฉันจอดรถเวลาไปทำงานทุก อาทิตย์ <laughs> เสาสีเหลืองชั้น B2
Hotel อ่ะแล้วต้องไปซ้ายไปขวาทุกคนวัดใจดิ
ขวาขวา
อันนี้มันจะงงๆหน่อยแหละ
ดูป้ายสิจ๊ะ
ไม่ใช่นะคนที่ขับที่ไทยมามันจะงงๆหน่อยแหละเพราะว่า มัน
เธอรู้ป่าวว่าฉันชินกับเลนเนี้ยมากกว่าเลนที่ไทยอีกนะ
จะไปอยู่ฝั่ง
ฉันรู้เลยแบบอัตโนมัติเลยว่ามันต้องขวาหรือซ้ายหรือเลนไหนอะมันแบบมัน เธอน่าจะไปอีกปะเนี่ย
หรอ
เออมันบอกให้เลี้ยวอะเนี่ย ต้องเข้าไปจอดข้างในนี่นี
เนี่ยเหรอ่
หรือเปล่า เนี่ยเขามีเนี่ยใช่เราต้องเข้าไปจอดข้างใน จอดข้างนอก โดนค่าจอดรถไปเท่าไหร่
ไม่โดนเข้ามาไม่รับบัตรสักนิดเลย
ไม่ใช่เดี๋ยวก็โดนแหละ ที่จอดรถมันกว้างมากอะ คือแบบ กว้างเกินเราไม่รู้ว่ามันเป็นมาตรฐานของที่จอดรถที่นี่หรือเปล่านะ
กว้างมากเพราะว่า
หรือว่ามันเป็นเพราะว่าโรงแรมแต่มันกว้างจริง กว้างกว่าห้างที่ไทยอ่ะ
คือต่อให้เราจอดเบี้ยวอ่ะไม่ต้องกังวลใครเลยเพราะว่า
เออเนี่ยนี่จอดเบี้ยวจริงนะเนี่ยพี่วิกจอดแบบ
เบี้ยว
<laughs> จอดโคตรเบี้ยวอ่ะ
ไม่เท่าไหร่แต่ว่าสังเกตว่าไม่ต้องไปกังวลใคร
เออ
กว้างมาก
ไปเช็คอิน See me at the hotel lobby
คืออะไร
เปล่าร้องเพลงเฉย สภาพเหมือนมาอยู่เป็นอาทิตย์อะแต่จริงๆ แค่วันอาทิตย์เราก็กลับละ
ใช่
ล็อบบี้ใช่ไหม
โอ้โห
โอ้โห นี่โรงแรม hotel lobby เมื่อกี้แอบดูว่ามีคนเช็คอินไปแล้วกี่คน ในหนึ่งแผ่นอะมันมีประมาณ16-17 คน มีอยู่สองหน้า
อ่า อ่า
เออ น่าจะจำนวนคนทั้งหมดที่มาทัวร์
เราเช็คอินกันหมดแล้วเหรอ
ไม่บางคนยังไม่เช็คอิน เช็คอินประมาณแบบไม่ถึง10 คนอะ
อ่าแสดงว่าเรามา flight เช้า โอ้โรงแรมปูพรมด้วยนะ สวยนะ
โรงแรมปูพรมคือ
สำหรับ สำหรับผมถ้าโรงแรมปูพรมนี่คือก็ระดับ4 ดาว up แล้วแหละ ห้องติดลิฟต์เลย
เออ
ไม่แย่ feel ในห้องเหมือนโรงแรมที่หาดใหญ่ที่เราไปพัก
ไม่ดีเท่าที่มาเลมาเลดีกว่า
มาเลยดีว่ะโรงแรมอะนะ ก็ว่างั้นแหละพอดูจากห้องน้ำดิ ป้ามยืนอาบน้ำอย่างเงี้ยไม่มีกระจกบังให้กูเลยเหรอ
เขาบอกว่าถ้าเป็น king size bed ห้องน้ำจะเป็นแบบเนี้ยห้องน้ำเนี่ยก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
อืมคือมันสองคืน
เพราะว่าที่มาเลยอ่ะมีเป็นแบบอ่างเลยสวยเลย
อืมไม่ได้ใช้
เอออ่าง เขาใช้แต่ว่าแบบสวยอ่ะ
นี่คือวิวนอกหน้าต่างห้องเรา มันเป็นสวนในโรงแรมเลย นะน่าเดินนะ แล้วก็เหมือนตรงนั้นเขาจะเป็นแบบไอ้มินิกอล์ฟอะ แล้วก็นี่เลยเห็นปะ เครื่องบินเพิ่งขึ้นไปเห็นปะ สนามบินอยู่ตรงนู้นนะ ตรงนั้นคือสนามบิน ตรงนั้นเป็นแบบเหมือนมินิกอล์ฟอะ ไม่รู้ว่าเล่นแล้วต้องไป เสียค่าบริการหรือว่าเล่นฟรี นะเดี๋ยวลองไปดูดีกว่า 4 3 2ไป
ฉันเดินลงมาเมื่อตะกี้แล้วฉันเห็นฉันแอบตกใจนิดนึง
อืม อ่า อ่า
คือโดยปกติแล้วอ่ะมันจะมีของแถม
อ่า
ที่มาเลเขาแถมเป็นกระเป๋าที่มันกันน้ำอะเธอเคยเห็นปะกระเป๋าที่มันโยนลงน้ำได้ที่มันเป็นกระเป๋าแบบยางๆอ่ะ
อ่า
เออแล้วก็ magnet มามะนิลา
อ่า
ได้ถุงผ้า eco กับ magnet
อ่า
in มะนิลา
แล้วดีไหม
แย่มากจริงๆแต่โชคดีก็คือพรุ่งนี้น่าจะมารับบัตรตอน10
อ่า
โมงแต่ต้องตื่นเช้าตอนมาเรียนฉันต้องตื่นแบบ8 โมงเพื่อไปเอาบัตร
อ่า อ่า
เออแต่พรุ่งนี้ ลงมาตอน10 โมง
อ่า
แต่ก็คงแบบตื่นแต่เช้า standby มันจะมีรถบัสสองสองสองคันเนาะ
อืม
เออก็จะรับส่ง ไปคอนแล้วก็รับกลับ
อืม
อืมไปคอนแล้วรับไปคอนแล้วก็รับกลับเออนั่นแหละประมาณนั้นอะแต่เวลารับกลับไม่แน่ใจก็น่าจะหลังคอนจบเพราะว่าคอนพรุ่งนี้เริ่ม6
อืม
โมงเย็น
อืม
เออเสร็จน่าจะประมาณ2 ทุ่ม
อืมครับตอนนี้เราก็อยู่ข้างหน้าโรงแรมแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเดินไปห้างก็คือมอนะครับที่อยู่ใกล้ๆกับ โรงแรม อากาศข้างนอกก็เดินได้สบายๆนะไม่มีลม
อากาศเหมือน
ไม่มีแดด อากาศเหมือนกรุงเทพแต่ว่าเย็นกว่านิดหน่อย
ไม่เย็นเลยเหมือนเป๊ะตอนนี้ฉันรู้สึกเหมือนฉันเดินอยู่ตรงสกายวอล์กอะ
แล้วใส่เสื้อ ฮูดดี้ทำไมอะถ้าไม่เย็นอะ
เขาก็ต้องปกป้องแสงแดดจากเอ้ย
มันมีแสงแดดไหมเนี่ยเอาแหงนหน้ามอง
ปกป้อง ปกป้อง ผิวจากแสงแดด
เอาแหงนหน้ามองท้องฟ้าแล้วมันมีแสงแดดไหมเนี่ย
มันก็ทะลุเมฆลงมาได้เหมือนกันมันเป็นสิ่งที่เธอมองไม่เห็นแต่ก็คือต้องปกป้องผิวเธอเข้าใจปะ
แล้วมันก็4 โมงเย็นแล้วมันจะไปมีแดดอะไร
เอาในห้างมันก็เย็นเหมือนกันไง
คนก็คือ คึกคักมากนะ <laughs>
มันวันศุกร์แล้วคนทำงานเว้ย ต้องรอหลังเลิกงานอ่ะจะคึกคัก
โอ้ อารยามอ มะนิลาเบย์ แล้วก็นี้ก็คือแบบเป็นคริสต์มาสนะ
ยังคิดมากอยู่นะ
คือฟิลิปปินส์เขาเป็นคริสต์เขาก็เลยแบบน่าจะยิ่งใหญ่ โอ้แล้วก็ตรงที่เขาตั้งเป็นคริสต์มาสเนี่ยก็ทำเป็นร้านเสื้อผ้าข้างล่างเลย
เออว่ะใช่
คือสวยงามนะสวยนะแต่ไม่คึกคักว่ะ ครับนี่เราเข้ามาในห้างเรียบร้อยนะ จริงๆแล้วโรงแรมมันก็แอบมีความสะดวกนะเพราะว่า มันอยู่ข้างๆห้างอย่างเงี้ยเลยคือมันเดินมาแบบประมาณ2 <laughs> นาทีก็ถึงแล้ว ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราลืมของเราไม่ได้ซื้อของ เสื้อผ้าก็ได้เอาเสื้อผ้ามาไม่ครบเนี่ยก็เดินแวะมาซื้อได้เลย อย่างที่ผมมาเนี่ยผมไม่ได้แลกเงินสดมาเลยนะไม่ได้แลกเงินรูปีฟิลิปปินส์มาเลย นะครับอย่างเงี้ยโอเคเพราะว่าเราสามารถใช้บัตรเครดิต ที่มีวีซ่านะรูดซื้อของได้รูดกินข้าวได้รูดซื้ออาหารได้ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านคุยเตะแล้วนะ เดี๋ยวมาดูว่าราคาต่อแก้วมันเท่าไหร่ แก้วละประมาณ60 บาท
100มัน PH เลยนะ
PHP
HP 97 บาท
97 บาท
ก็เท่าที่ไทยนะ
เท่ากัน Cream two
Same sugar and ice level, sir?
Less sugar right?
Same
Same same same. Oh, can you make it มีอะไรอะ zero sweet no sugar.
No sugar.
No sugar.
ฉันสั่ง less sweet นะ หวานเจี๊ยบ
ดีแล้วผมสั่ง zero
โอ้
ที่นี่กินหวานน้อยเมย์
อุ้ยมันบอกว่า-70นะ
What is this?
Organic hand cream. Where are you from?
Oh, Thailand. I have no hands. <laughs> I'm walking.
Hello, hi guys.
Hello นะครับ ก็คือเขาเอาอันนี้มาให้ เป็นเหมือนกับอะไรอะ อะไรไม่รู้เข้ามาให้นะ
ก็เหมือนที่ไทยอ่ะแบบว่าให้ free sample อ่ะ
ใช่ แล้วเขาจะเข้ามาขายคอร์ส ผมก็เลยเดินหนีออกมาก่อน เป็นไง เนียนป่ะ ใช้ได้ ถ้าเป็นห้างที่ใหญ่มากเลยนะ แต่ว่าการตกแต่งโอเค อาจจะ ไม่เหมือนที่ไทย ที่ไทยเรามันจะแฟนตาซีกว่านะ เท่าที่เดินสังเกตดูนะ พวกแบรนด์ต่างๆ นี่คือมีแทบจะครบทุกแบรนด์เลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอาง เสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่มของใช้ ของกิน ครบหมดครับดังนั้นน่ะ คำตอบผมคือว่ามาฟิลิปปินส์จำเป็นจะต้องแลกเงินไหม ถ้าเราไม่ได้ไปเที่ยวย่านท้องถิ่นแล้วกัน ผมว่าไม่ต้องแลก แค่มีบัตรเครดิตที่เป็น Master Visa นะ ก็คือโอเคแล้ว แล้วก็ถังขยะที่นี่สังเกตค่อนข้างหายากนะ ที่ไทยเราจะมีอยู่ตามบันไดเลื่อนใช่ป่ะ ที่นี่เราเดินหามาไม่เจอ แต่ตรงนี้เจอหนึ่งถังอันนี้ อันนี้กินไม่ไหวแล้วนะ เพราะว่า หวาน หวานเกินนะ มันเลี่ยนคอไป ดังนั้นถ้าใครมาฟิลิปปินส์แล้วก็เป็นสายที่ไม่กินหวานก็สั่งเลยว่าหวานศูนย์ safe safe เฮ้ยข้างบนน่าจะมีใครมาดาราป่ะนะเขายืนวง Riize มา
ไม่
Riize มานี่ไง Riize อยู่ข้างบนนี่ไง ได้ยินเพลงเลยอะ Camping Fire is my team right now
ไม่อ่ะ
มันมี K-Town ตรงนี้ด้วยนะ
เออยังเห็นแล้วอ่ะ
เป็น Korea เนี่ยเข้าไปดูหน่อย
อุ้ยอะไรอ่ะ
เข้าไปดูหน่อย เราอาจจะเจอ ข้าว อ้าวแอนตันเป็นไงสบายดีเปล่า
พี่กวนตีนละ น้องยังอยู่เกาหลียังเรื่องยังไม่แลเลย
ฮัลโหลฮัลโหล โซฮีเหรอ เครื่อง land เหรอ เฮ้ยเออพี่
ไปเรื่อย
อยู่ห้างอารยาเนี่ย จะมาเดินด้วยกันเปล่า
ตรงนี้พูดภาษาไทย
ไม่มา เดี๋ยวจะไปกินข้าวกับบอลบินเหรอ หิวเหรอแลนตันอ่ะ ไปด้วยกัน อ๋อ แล้วโชโทโร่อ่ะ นอนนอนเหรอโอเค
เราไปด้วยกัน
โอเค ไม่เป็นไร ไม่กลัวละ
เป็นเรื่องเป็นราว บุฟเฟ่ถ้าทุกอย่างหารสองเท่ากับราคาไทยอ่ะ
300
เออ
เราบอกแล้วมันถูก
ถูกมาก โหห้างมันใหญ่มาก
ใหญ่มากครับเนี่ย
เวสเกตไม่บอกแล้วเมกาบางนาเหมือนแบบห้างเมกามันใหญ่มาก
ก็คือสไตล์ห้างถ้าสังเกตการตกแต่งการอะไรนะ ผมนึกออกแล้ว มันเหมือนกับเซ็นทรัลเวสเกตกับเมกาบางนาใช่ไหม
ใช่เราประมาณนั้นอะใหญ่
แต่เม กาบางนาอาจจะดูมี detail หน่อยนึง แต่เวสเกตอ่ะมันคือ layout ประมาณนี้เลย อย่างเงี้ย <laughs> ปกติเราเห็นไอติมรถเข็นเขาขายอยู่ข้างทางใช่ป่ะ
ๆอ๋อเออเออ
อันนี้ขายในห้าง อันนี้คือ unique มากเป็นไอติมแบบข้างทางเลย ที่ผมรู้มาก็คือว่า ฟิลิปปินส์อ่ะภาษาอังกฤษอ่ะเขาเป็นภาษาราชการ
เออ
เพราะว่าที่เท่าที่เรียนมานะ ภาษาตากาล็อกเนี่ยเป็นภาษาเก่าแล้ว มีแต่คนเก่ารุ่นแก่ๆที่ใช้กันนะ
อืม
คนรุ่นใหม่ๆเขาคือใช้ภาษาอังกฤษแล้ว
อืม
แต่ที่เรามาเนี่ยก็ยังเห็นพนักงานหรืออะไรเงี้ยก็ยังพูดอยู่นะ
เออพูดตากาล็อกไง
ผมก็เลยงงว่าสรุปว่าเขาพูดภาษาอังกฤษหรือภาษาตากาล็อก
อืม
แต่พนักงานที่เขาอยู่ร้านเช่ารถเราอ่ะเขาพูดภาษาอังกฤษเร็วเร็วมากคล่องนะคล่องเร็ว
เออ
แล้ว ไม่รู้เรื่อง <laughs>
<laughs>
อันนี้บอกตรงๆนะ
ร้านจอยลี่บีด้วย
ผมปรับหูไม่ทันว่าเขาออกเสียงว่าอะไรวะตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเลเซอร์นะ
ฉันก็ปรับหูไม่ทัน
จะลองเข้าไปดู น่าจะเป็นพวกมินิกอล์ฟแล้วก็เป็นเลเซอร์นะเกม มันไม่เหมือนกับเกม community ครับ เหมือนเราเข้ามาร้านพวก board game cafe แต่ว่าที่นี่มันคือเหมือนกับเป็นห้องมืดๆอ่ะ มีทั้งมินิกอล์ฟ มีทั้งเลเซอร์ แล้วก็มีบอร์ดเกม มีเกมการ์ด
Yes.
พอเรา เช่าเสร็จเราก็จะได้ wristband ข้อมือนะ แล้วก็กุญแจล็อกเกอร์หนึ่งอัน เพื่อเอาของมาเก็บ
ก็อยู่ที่อุ้ยเขาอยู่ใกล้กว่า
นี่ครับข้างในก็จะเป็นมินิกอล์ฟแบบนี้ มีด่านให้เล่นนะถึง27ด่านเลยนะ เอ้ย โอ้ย
เหนื่อยมาก
มันก็คือว่า ถึงแม้ว่าในห้างแอร์จะเย็นแต่พอเราขยับตัวมันก็ร้อน
นี่แตก
แล้วด่านบางด่านมันก็จะเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะด่านหลังๆอะผมใช้คำว่ามันอะไรก็ไม่รู้แล้วหลังๆอะ
นี่
แต่ว่าถ้าเกิดมาเป็นเพื่อนเนี่ย สัก3คนนะก็เล่นได้นะสนุกดีนะผมเห็นบางคนเข้ามาเป็นครอบครัวเขาก็เล่นด้วยกัน เจอแล้วไซเรนกีตาร์ที่ตามหามานาน อยู่ที่ฟิลิปปินส์นี่เองแล้วก็มีสนามทามิยาด้วยนะ คือห้างนี้มันมีครบหมดเลยครับทุกคน มันมีแม้กระทั่ง เด็กวัยเด็กๆยันเด็กโตอ่ะ ที่ไทยก็มีนะผมว่ามีนะแต่ว่าอาจจะหายากแต่ที่นี่คืออยู่ในห้างนี้เลย
ทำไมมันไม่เหมือนรุ่นที่เราเคยเล่นตอนเด็กๆว่ามันน่ารักมากเลยตอนเด็กๆมันไม่ใช่
แต่ว่ารุ่นที่เท่คือรุ่นนี้
โอ้ยอันนี้เท่มาก
รถตุ๊กตุ๊กฟิลิปปินส์
เออนี่โคตรเท่อะ
อันนี้คือมีแค่ที่นี่ที่เดียวแหละ
โอ้ยนี่โคตรเท่อะ
อันนี้คือที่นี่เลย ตอนนี้เราออกมาบริเวณข้างนอกของห้างนะคือห้างเนี่ยเขาจะมี <laughs> เป็นเหมือน outdoor อะ ถ้าพูดง่ายๆก็เหมือนกับ The Groove ตรงเซ็นทรัลเวิลด์เราอะเป็นกึ่ง outdoor ของห้างเดินมาก็จะเป็นระเบียงแล้วก็จะมีแบบร้านค้าพวกนี้ครับ ให้เรานั่งนะ เหมือนกับที่นี่เขาก็จะจัดเป็น facility แบบเนี้ยเนาะ แบบมีห้างแล้วก็มีบริเวณแบบว่า เป็นสวน outdoor เนี้ย มานั่งรับลมอะนะนั่งแบบ outdoor นั่งคุยกันบาร์บีคิวกันอะคือ ผมว่าสไตล์จะค่อนข้างอเมริกันเลย นะ เฮ้ย แมว ฟังภาษาไทยไม่ออกเพราะเป็นแมวฟิลิปปินส์ แมวฟิลิปปินส์ไม่พูดไทยหรอก ทุกคนแล้วในที่สุดครับคลิปใน IG ผมแตะล้านวิวเป็นคลิปแรกแล้ว1 ล้านวิว ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลยผมไม่รู้ว่าคนที่ดูคลิปอยู่ใน IG เนี่ยมาเจอคลิปนี้หรือเปล่านะแต่ผมขอบคุณจริงๆ และสิ่งหนึ่งที่มาเราจะสังเกตได้ว่าถ้าคนที่เขามาดูคอนเสิร์ตวง Riize เนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์ที่มันเหมือนกันก็คือเขาจะห้อยไอ้ตัวตุ๊กตาอะไรนี่แหละนะแต่ตามกระเป๋าลุงพลังไม่รู้นี่มีปะ
ไม่เอาเก็บไว้ที่ห้องกลัวหาย
ทำไมอ่ะ
กลัวหาย
เฮ้ยห้อยไว้เขาจะได้รู้ว่าเราเนี่ยก็เป็นบีจื้อคนนึง
ก็เดี๋ยวค่อยๆพรุ่งนี้ไง
นี่เราจะเอาห้อยเลยเรา
อ่ะ
เนี่ยดูดิไม่ใช่เนี่ย
มันมี นี่ไง
ผมก็มีนี่นะ
นี่ไงก็มีไลฟ์นี่ไงชาวติ่งที่ไปดูคอนก็คือพัดลมก็จะมีโซฮีแล้วก็แอนตอน
อ๋อ นึกว่าจีบตุ๊กตามาให้ดูผมก็ยืนรอตั้งนาน
ตุ๊กตาอยู่บนห้องไง เธอจำตุ๊กตาแมวได้ใช่ไหมฉันก็มีอยู่บนห้องนั้นน่ะ เธอจำตุ๊กตาแมวไว้นะ อันนั้นน่ะ